ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผมซีนนะครับผมโดยคลิปนี้นะผมจะพามาดูนะครับ5ฮีโร่นะครับที่ทั้งเก่งและก็ไก่ไปในตัวนะครับก็คือถ้าเกิดใครเล่นเป็นเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้าง god และ OP แบบสุดๆไปเลยนะครับแต่ในทางกลับกันนะถ้าใครเล่นไม่เป็นหรือว่าลืมทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับฮีโร่ไม่ดีพอนะก็จะกลายเป็นฮีโร่ที่ถ่วงทีมแล้วก็ไก่สุดๆไปเลยนะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างไปดูกันเลยครับครับเปิดมาที่ตัวแรกเลยนะครับผมก็เป็นเทพเจ้ายอนของเรานั่นเองนะครับเป็นตัวที่โดนดราม่าบ่อยมากแล้วก็โดนค่อนข้างโดนเขาเรียกว่าไงโดนผู้เล่นได้เหยียดบ่อยนะสำหรับยอนนะด้วยความที่หน้าตาพี่แกเขาอาจจะไม่ค่อยเท่นะแต่ก็โดนรีเมคมาใหม่ก็คือเท่กว่าเดิมเยอะนะครับผมสำหรับยอนนะโอเคครับตัวนี้ครับยอนครับเป็นตัวฮีโร่นะครับ carry ขาตายนะครับก็คือจะไม่มี skill หนีหรือว่าอะไรต่างๆเลยนะก็คือจะมี skill ที่แบบช่วยตัวเองหน่อยก็คือ skill 2นะที่แบบดันศัตรูไปนิดนึงนะครับก็ถือว่า buff มาค่อนข้าง มีตัวช่วยเหลือนะมีแบบ skill ช่วยเหลือนิดนึงนะก็โอเคครับยังดีจากที่แบบเมื่อก่อนนี่คือแบบ skill มันติงตองมากนะสำหรับยอนนะครับก็จะโดนดราม่าแล้วก็โดนด่าอยู่บ่อยๆแล้วก็รวมถึงโดนล้อเลียนนะครับผมโอเคครับแต่ก็หลังจากที่มันโดนปรับมาใหม่เนี่ยมันก็เก่งขึ้นเยอะมากนะครับผมจากเมื่อก่อนที่แบบ ไก่กาปลากระป๋องมากนะครับสำหรับตัวนี้นะก็คือฮีโร่ตัวนี้นะครับณปัจจุบันนะถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะครับอ่าน map ดีๆนะครับดู map ดีๆนะยืนดีๆนะผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ god มากๆนะครับคือ ulti ทีนี่คือแบบไม่ใช่ ulti ทีนี่เขาเรียกว่า skill passive มันใช่ไหมบนหัวมันครับก็คือ skill passive บนหัวมัน god นะครับผมมันยิงไกลมากนะแล้วก็แบบยิงเหล่ารัวๆนะคือทุก skill ของยอนนะครับเราสามารถแบบปล่อยไปแล้วก็จะมี passive ขึ้นบนหัวแล้วก็ยิงรัวๆได้เลยครับก็นี่ก็คือความโกงของยอนนะครับผมแต่ในทางกลับกันนะถ้าเกิดตัวนี้นะใครแบบยืนไม่ดีนะครับมองแบบไม่ดีนะก็คือจะเป็นตัวถ่วงทีมมากแล้วถ้าคือแบบเล่นไม่ได้นี่คือแบบแย่เลยนะครับสำหรับตัวนี้ได้โดนเพื่อนด่าเลยนะครับผมด้วยความที่มันแบบไม่มี skill หนีทุกคนมันก็เลยแบบอาจจะโดนล้วงง่ายนะครับผมมันจะแพ้ทางพวกตัวแบบบิบปั๊บนะครับแบบพวกตัวที่แบบ double damage แบบทีเดียวแรงๆนะอย่างเช่นแบบสมมติว่าลิเลน่า flicker มาแบบ 1-2 ไงครับยอนก็อาจจะตายได้แล้วหรือไม่พวกเพนพวกลิงอะไรแบบนี้นะยอนก็จะแบบแพ้ทางนะครับแต่ว่าใครที่แบบเป็นตัวที่แบบมีเวลาให้ยอนมันยืนเหลาประมาณสัก3วินี่คือแบบผมบอกเลยว่าสวนหน้าแหกแน่นอนนะครับผม โอเคครับมาที่ฮีโร่ตัวต่อไปเลยครับคือฮีโร่ยอดนิยมของใครหลายๆคนครับก็คือเจ้าเอลสูนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะที่โดนดราม่าพอๆกับยอนเลยนะครับก็คือตัวนี้นะก็คือจะโดนด่าว่าเอ้ยมึงยืนยิงได้แต่ถ้ามึงไม่ยิงว่าแบบบางทีจังหวะมึงแบบยิงอีกทีเดียวมันก็ตายแล้วแต่มึงจะใช้ skill 2แบบ act ยิงทำส้นตีนอะไรนะครับก็คือเป็นคำที่โดนด่าบ่อยมากนะครับสำหรับเอลสูนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะครับคือแบบอ่านเกมดีนะครับผมมีการยืนยิงตำแหน่งที่ดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับคือกด skill 2นะครับหรือว่ายิงซูมเนี่ยถ้าเกิดยิงแม่นนี่จะเป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อทีมมากๆนะครับผมยิงล้วงไปแบบล้วงแบบผ่านแบบลอดช่องไปได้นะไปโดน carry ได้แล้วก็แบบฝันดีครับน้องเลยนะครับผมถ้าเกิดรอดไปได้นะโอเคครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องครับผมมี skill 1นะครับในการแบบเปิด ward เปิด map ให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็มี skill 2ในการยิงระยะไกลนะครับผมแล้วก็แถมแรงระดับสุดพ่อแบบสุดพ่อสุดแม่ครับพ่อแม่แรงเลยนะครับผมสำหรับ skill 2เอลสูนะถ้าเกิดยิงชาร์จเต็ม5 stack นะครับผมโดนแบบเต็มๆนี่คือแบบร่วงนะครับผมแล้วก็มี skill หนีอีกนะ skill หนีก็ค่อนข้างแบบกระโดดไกลมากนะครับผมแถมจะมี skill passive ในการวิ่งล่องหนนี้นะทุกคนก็ตัวนี้เป็นตัวที่ก็อีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมแต่ในทางกลับกันนะเอลสูนะเป็นตัวที่โดนด่าบ่อยนะก็คือถ้าเกิดใครเล่นเนี่ยเป็นนี่เป็นตัวที่แบบ ถ่วงทีมากนะถ้าเกิดยิง skill 2ไม่โดนไม่วางเปิด map ให้เพื่อนนะแบบมัวแต่ติดเล่นยิง skill 2ก็เป็นตัวที่โดนด่าบ่อยเหมือนกันครับก็คือตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แบบถ้าเกิดเล่นเป็นก็จะ god มากนะแต่ถ้าเล่นไม่เป็นนะครับก็คือเป็นตัวที่ไก่สุดๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม โอเคครับมาที่ตัวต่อไปนะครับผมก็คือซาต้าหนุ่มหล่อนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับผมสำหรับเกม ROV แล้วนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างหน้าตาดีมากนะครับผมตัวนี้ก็สาวๆนี่ก็จะค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับตัวนี้นะก็จะเห็นเป็นมีมบ่อยๆนะตัวนี้นะแบบหนุ่มหล่อใน ROV อะไรเงี้ยนะครับผมก็สาวๆชอบนะครับตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวนะที่แบบค่อนข้างครบเครื่องมากครับทั้งหน้าตาแล้วก็ skill ลักษณะต่างๆนี่คือจัดว่าเท่มากนะครับผมแล้วก็บวกกับความระดับความยากนี่ก็ เหมือนกับหน้าตาเหมือนกันนะครับผมเล่นยากเหมือนหน้าตานะอะไรคือเล่นยากเหมือนหน้าตาวะเงี้ยงงเหมือนกันนะโอเคช่างมาเถอะครับโอเคก็ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่แบบเล่นยากมากๆนะครับก็คือมีการเก็บ stack นะเราต้องแบบสติดีๆนะถ้าเกิดบินไม่ตรง skill ที่เราปล่อยไปนี่มันก็จะไม่มี stack นะหรือว่าบินแบบชนศัตรูอันนี้ก็ได้ stack เหมือนกันนะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เล่นยากมากๆนะครับผมสำหรับ ROV แล้วนะก็คือเป็นตัวละครที่แบบติด top ข้างบนเลยนะแบบเป็นตัวที่เล่นยากมากๆนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นเป็นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเทพมากๆนะครับผมคือแบบสู้ได้เกือบทุกตัวนะถ้าเกิดใครบินเป็นบินดีๆนี่ก็คือแบบ damage มันจัดจ้านมากนะครับผมสำหรับซาต้านะครับแต่ว่าก็กลับกันครับตัวนี้ครับถ้าเกิดใครเล่นไม่เป็นนะด้วยความที่มันเล่นยากนะมันก็จะเป็นตัวที่แบบไร้ประโยชน์มากๆนะสำหรับทีมนะถ้าเกิดใครแบบบินอย่างน้อยบิน3ไม่เป็นนี่คือแบบ สู้ใครไม่ได้นะครับผมตัวนี้มันจะแพ้พวกตัวระยะประชิดนะครับเพราะว่าตัวมันต้องแบบ skill มันจะอยู่ในระยะแบบกลางๆนะครับผมไปถึงไกลนะถ้าเกิดมันเจอพวกเพนหรือแบบตัวมันวิบวับแบบแป๊บเดียว damage burst damage แรงๆเหมือนแบบทีเดียวหายอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบมันก็จะตายง่ายนะครับสำหรับซาต้านะแต่ว่าใครเล่นเป็นก็ช้ำๆก็สามารถอาจจะบินสวนได้นะครับผม เอาละครับมาที่ตัวต่อไปนะครับคือตัวลูกรักของผมอีกหนึ่งตัวนะคือซูเปอร์แมนนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นยากมากๆนะครับผมคือหลายๆคนที่จะแบบเบนหน้าหนีแล้วแบบไม่เอาตัวมาเล่นยากนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ skill แปลกที่สุดในเกมแล้วนะเพราะว่า skill ในการหมุนนะปกติว่าตัวอื่นนะครับมันจะใช้แบบ ในมือในการหมุนนะครับใช่ว่าใช้มือขวาหมุน skill นะครับแต่ว่านี่มันจะใช้มือซ้ายในการหมุนนะครับผมอย่างเช่นเรากด skill ที่มันใช้เลเซอร์ฉีดนะครับเราต้องใช้มือซ้ายในการบังคับทางนะครับเราไม่ได้ใช้มือขวานะครับตัวนี้เป็นตัวที่เล่นยากอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่แพ้ไอ้เรื่องตัวละครมันจะไม่ค่อยแพ้มันจะแพ้ item นะครับมันแพ้ Frost Cape นะครับแพ้พวกของที่มัน slow หรือแบบ CC ที่มันอะไรอย่างงี้นะก็คือตัวนี้ตอนต้นเกมก็จะแบบเล่นยากหน่อยนะถ้าเจอ CC หนักๆนะครับสำหรับซูเปอร์แมนนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวนะที่แบบมันจะแพ้ CC หนักมากนะครับผม แต่ถ้าเป็นช่วง late game ก็อาจจะพอสู้ได้แล้วนะเพราะว่าเริ่มมีของอะไรต่างๆแล้วก็แบบมันใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับที่แบบเป็นเสน่ห์ของมันนะคือแบบมันยิ่งวิ่งเร็วมันจะยิ่งเก็บ stack เร็วนะครับสำหรับซูเปอร์แมนนะถ้าเกิดใคร combo เป็นนะครับก็จะสามารถถ่ายได้แบบน่ารำคาญมากนะแบบเข้าไปล้วงศัตรูได้นะครับตัวมันวิ่งเร็วนะตัวมันทำเกมดีครับเอาไปล็อกเลนก็ได้นะครับเอามา roam ก็ดีนะครับผมสำหรับซูเปอร์แมนนะแต่ว่าทางกลับกันเหมือนเดิมเลยครับผมซูเปอร์แมนใครเล่นไม่เป็นนะไถผิดไถถูกไถไม่แม่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับถ้าเกิดใครไถไม่เป็นนะครับไถไม่โดนอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นตัวที่แบบไร้ประโยชน์มากนะเหมือนเป็นหนูวิ่งอยู่ใน map อะไรเงี้ยนะครับผมใครไถเป็นก็เป็นตัวที่ god มากๆนะ ก็คือมันจะแบบไถ่และน่ารำคาญมากนะครับไปลง carry ได้ครับ damage จัดจ้านอึดนะครับแล้วก็วิ่งเร็วทำเกมดีนะครับเคลียร์ creep ดีนะครับผมก็คือคุณสมบัตินี้ค่อนข้างแบบ god มากนะครับผมสำหรับฮีโร่ DC ตัวนี้นะครับใครที่กำลังไต่ rank นี่คือแบบใช้ซูเปอร์แมนกดโซโล่ได้เลยนะซูเปอร์แมนนี่เป็นตัวที่แบบยืดหยุ่นมากนะครับแล้วก็ไปลง rank ดีนะครับตัวนี้แต่ว่าที่สำคัญนะเราต้องเล่นให้ช่ำนะครับเราต้องฝึกให้ช่ำก่อนนะถ้าเกิดไปลง rank นี่คือแบบเล่นไม่ช่ำนี่โดนเพื่อนด่าตายเลยนะครับสำหรับซูเปอร์แมนนะ <laughs> เล่นไม่ดีนี่คือแบบโดนด่ายับนะครับตัวนี้แม่งไร้ประโยชน์นะครับถ้าเกิดเล่นไม่เป็นนะแต่ถ้าใครเล่นเป็นนะผมรับรองเลยว่าตัวนี้นี่เอาไปไต่ rank ได้สบายเลยครับสำหรับซูเปอร์แมนนะตัวมันยืดหยุ่นมากนะตัวนี้นะก็คือแบบครบเครื่องจริงๆนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
นะครับผมก็คือฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมพ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้นะครับเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนใน RoV นะครับผมใครที่แบบเล่นเกม RoV ช่ำๆนี่คือแบบไม่เล่นตัวนี้นี่เป็นไปไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวจะเขาเรียกว่าไงตัวจีบสาวได้เลยนะตัวนี้ใครเล่นฟลอเรนติโนเก่งนี่คือแบบก็คือตัวอื่นก็น่าจะเล่นสบายนะครับเพราะเล่นเป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับผมมีการแบบเก็บดอกไม้นะครับต้อง combo นะครับผมระยะเวลาในการคำนวณต่างๆนี่ครับแบบคำนวณนี้ต้องมีความมั่นใจนะครับสำหรับใครเล่นฟลอเรนติโนนะใครแบบเล่นไม่มั่นใจนะครับกำกึ่งๆนี่คือแบบไม่ได้นะครับผมมัวลนมัวไม่มีสตินี่คือตายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแจกชั้นดีเลยนะถ้าเกิดใครรำไม่เป็นนะครับผมรำไม่ช่ำนี่ไม่มีความมั่นใจไม่กล้าเล่นนะครับมัวแต่กลัวอะไรต่างๆนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถ เป็นตัวแจกแล้วก็เป็นตัวถ่วงของทีมชั้นดีเลยนะครับผมบางทีตัวนี้นะครับฟลอเรนติโนบางทีของตามชิ้น1 2ชิ้นนี้บางทีมันยังสู้ได้เลยนะฟลอเรนติโนนะมันเป็นตัวที่แบบ มัน god มากๆนะฟลอเรนแบบมัน god จริงๆนะครับมันมีทั้ง damage แบบ true damage นะครับ damage จัดจ้าน combo ได้ตลอดเวลา ulti นี่คือแบบถ้ารำเก็บดอกได้ตลอดนี่คือ ulti นี่ไม่มีการหมดนะครับ ulti นี่คือการฟรีๆ 100% นะครับคือแบบ ตัวมันครบเครื่องมากนะดูดเลือดแม่งก็มีนะครับแล้วแม่งแบบหน้าตามันก็แบบค่อนข้างเท่มากนะฟลอเรนติโนนี่แบบถือแบบเป็นกระบี่ไล่ลำอะไรเงี้ยนะทุกคนแบบแต่ยิ่งมี skin อะไรต่างๆนี่คือแบบคิดดูตัวมันนิยมไม่นิยมมันมีเพลงประจำตัวนะครับผมก็แบบ มันจะมีแบบสักกี่ตัวมีเพลงประจำตัวที่แบบ เยอะมากนะแบบมีเพลงประจำตัวมีชื่อของตัวเองฟลอเรนติโนอะไรต่างๆนี่คือแบบ ตัวมัน god มากนะครับ <laughs> ในทางการกรรมเหมือนเดิมนะครับผมใครแม่งเล่นไม่ช่ำนะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่รู้สึกว่า ไร้ประโยชน์มากๆนะครับผมแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าใครรำไม่เป็นปาดอกไม่โดนนี่คือแบบ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ ไก่มากนะแบบไก่มากๆนะถ้าใครรำไม่เป็นนี่คือแบบช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลยนะครับนอกจากเข้าไปแจกอย่างเดียวนะคือแบบมีหน้าที่มึง ulti ไปเคลียร์ creep อย่างเดียวนะถ้าใครแบบ รำไม่เป็นนะครับผมสำหรับฟลอเรนติโนตัวนี้นะครับผมตัวนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่โดนแบนใน rank บ่อยนะครับผมเพราะว่ามีคนเอาไปลง rank บ่อยนะครับสำหรับฟลอเรนติโนตัวนี้นะเพราะว่าตัวมันเก่งแล้วก็ OP แล้วก็ครบเครื่องจริงๆนะครับผมสำหรับฟลอเรนติโนตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ฮีโร่นะครับที่เกิดใครเล่นเป็นก็จะเป็นฮีโร่ที่โคตรเทพมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นไม่ช่ำไม่ดีก็จะเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่แบบโคตรไก่นะครับผมนี่ก็เป็น 5 ฮีโร่นะครับที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาดูนะครับก็มีอีกหลายๆตัวนะครับที่แบบว่ามันยังแบบถ้าเกิดเล่นเป็นมันก็จะเก่งนะครับแต่ถ้าเล่นไม่เป็นมันก็จะแบบไก่แบบไก่มากๆครับโอเคก็นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ5ตัวนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ